สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้าน ต.เจริญการยางค่ะนะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาชมเป็นล้อรวมมิตรนะคะของกระบะ Mitsubishi ไททันนะคะ หรือจะเป็น SUV ของ Pajero นะคะ กระบะก็คือจะรวมให้ทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูงเลยค่ะลูกค้าค่ะนะคะ เป็นล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ค่ะนะคะ มาเริ่มต้นที่ตัวสูงกันเลยนะคะ ตัวสูงขอบ 17 ค่ะ ตัวสูงขอบ 17 นะคะ ก็จะมาพร้อมยางคู่ตัวเป็น Bridgestone ค่ะ Dueler HT 684 ยางนะคะ จะเป็น 245 65 R17 นะคะ ตัวนี้ยังเป็นปี 19อ๋อลูกค้าขานะคะ เป็นปี 20 ค่ะนะคะ ยางปี 20 นะคะ ขออภัยที่แจ้งผิดค่ะนะคะ เป็นยางปี 20 นะคะ ราคาอยู่ที่ชุดละ 19,000 บาทถ้วนค่ะนะคะ 19,000 บาทถ้วนนะคะ กระบะตัวสูงนะคะ ก็คือใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าเดิมจาก 16 นะคะ จะใส่เป็น 17 18 ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น 17 เหมือนเดิมก็ได้ค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ พร้อมติดตั้งให้เรียบร้อย แถมน็อตแท้ด้วยค่ะ ลูกค้าค่ะนะคะ ซื้อแม็กพร้อมยางยกชุดนะคะ เราจะแถมเป็นน็อตแท้ให้ค่ะนะคะ มาถึงตัวขอบ 18 นะคะ ขอบ 18 ค่ะนะคะ ก็จะเป็นแม็กปัดเงานะคะ ตรงขอบแล้วก็สลับสีเทานะคะ สีเทากันนะคะ ราคานะคะ ชุดละ 24,000 บาทนะคะ 24,000 บาทค่ะ ลูกค้าค่ะนะคะ อันนี้คือหน้ายางนะคะ ตัวนี้มีของตอนนี้อยู่ 4 ชุดค่ะนะคะ ยางจะเป็นเบอร์ 2 65 60 R18 นะคะ เป็น Bridgestone ค่ะ Dueler HT 684 ราคาชุดละ 24,000 ค่ะนะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น ปาเจโร่นะคะ ปาเจโร่ขอบ 18 นะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นตัวล่าสุดอยู่นะคะ เพราะว่ารุ่นใหม่ยังไม่ออกมาค่ะนะคะ รุ่นนี้ก็ถือว่ายังเป็นล่าสุดอยู่นะคะ ชุดนี้ยังมาคู่ตัวเป็น Bridgestone ค่ะนะคะ ราคาชุดละ 32,000 บาทนะคะ ขอบ 18 265 60 R18 เหมือนกันค่ะ เหมือนของกระบะเลยนะคะ อันนี้คือหน้ายางนะคะ เส้นสีหน้ายางราคานะคะอยู่ที่ 32,000 ค่ะนะคะ ปาเจโร่รุ่นเก่านะคะ ก็ใส่ได้นะคะ หรือจะเป็นกระบะตัวสูงใส่ได้เลยจ้ะตัวนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นแอดลีดค่ะนะคะแอดลีดนะคะจะเป็นแม็กสีดำเงานะคะดำล้วนนะคะ ใครชอบดุดุดำๆนะคะ ชุดนี้จบแน่นอนจ้ะนะคะ เพราะดำสนิทเลยนะคะ ตัวนี้มายางจะมาคู่ตัวสเปคเดียวกันค่ะนะคะ สเปคเดียวกันกับปาเจโร่นะคะ หรือ กระบะตัวสีเทานะคะ สเปคเดียวกันเลยขอบ 18 นะคะ 265 60 R18 ตัวนี้อยู่ที่ชุดละ 25,000 นะคะ เป็นยางปี 19 รู้สึกว่าสัปดาห์จะเป็นสัปดาห์ที่ 40 นะคะ 40 19 ไหนละนะคะ เดี๋ยวดูสัปดาห์ยางก่อนนะคะ นี่นะจ๊ะ 4019 ค่ะนะคะ ยางเราก็จะรับประกัน 2 ปี ขอให้เป็นยางป้ายแดงของทางร้านนะคะ เราจะรับประกัน 2 ปีค่ะนะคะ ตัวนี้ 25,000 นะคะ โอเคนะคะ ไปดูตัวเตี้ยกันค่ะ มาถึงไททันตัวเตี้ยหน้าหล่อนะคะ ขอบ 16 มาพร้อมยางคู่ตัวเป็น Bridgestone Duravit นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางขนาดใหม่สำหรับกระบะตัวเตี้ยค่ะนะคะ ยางเบอร์ 22565 R16 ค่ะนะคะ ราคานะคะ ราคาปียางปี 2020 นะคะ ราคาชุดละ 12,000 บาทนะคะ 12,000 บาทลูกค้าค่ะนะคะ ลูกค้าได้สภาพนี้เลยนะคะ ดูซุ้มล้อด้านในนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ ไม่แน่นอนค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่ายางมาคู่ตัว ปี 19 นะคะ ยังเป็นยางปี 19 อยู่ราคาจะถูกลงมานิดนึงค่ะนะคะ เหลือเพียงชุดละ 11,500 บาทนะคะ แถมน็อตแท้ให้เหมือนกันค่ะลูกค้าขานะคะ ปี 2020 นะคะ 12,000 นะจ๊ะ กระบะไททันตัวเตี้ยนะคะ ใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ หรือใครไม่ซีเรียสเรื่องโลโก้นะคะ รีโวค่ะนะคะรีโวแม็ก5รู114 สามารถใส่ตัวนี้ได้เลยใส่ได้โดยที่ไม่ต้องดัดแปลงค่ะนะคะ โลโก้ตรงมิตซูตัวนี้เคาะออกได้เลยนะคะ แกะออกได้ใส่ของโตโยต้าได้เลยนะคะ นี่คือแนะนำเป็นทางเลือกให้ลูกค้านะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ มาพามาชมเป็นล้อและยางป้ายแดงของ Mitsubishi นะคะ กระบะนะคะ หรือ SUV นะคะ ตอนนี้มีครบทุกรุ่นท่านใดสนใจยังไงนะคะ สามารถโทรมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ